เราเป็น บริษัท รีไซเคิลจากฮ่องกง กำลังมองหาแผ่นเวเฟอร์ปฏิเสธจากตลาดโลก รวมการใช้งานที่แตกต่างกันจากพื้นที่ต่างๆ เรายินดีที่จะซื้อด้วยราคาที่สมเหตุสมผล ด้วยข้อได้เปรียบของเงื่อนไขการชำระเงิน โทรหาเรา หรือติดต่อโดยไม่มีข้อสงสัย เราทำให้ซัพพลายเออร์และลูกค้าพึงพอใจเสมอ พร้อมสัญญาว่าจะร่วมมือกันในระยะยาว